I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Infinity Tree ต้นไม้ที่โตอย่างไร้ที่สิ้นสุดนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว แนวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โดยที่เกมนี้เราจะต้องทำการเลี้ยงดูเจ้าต้นไม้ต้นนี้ให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถทะลุอวกาศอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย สตาร์ทเลยครับไปเอาละครับผมณดวงจันทร์อันไกลโพ้นมีผู้วิเศษนะครับได้ส่งอะไรเนี่ยถั่วเขียวลงมา เฮ้ย ลงมาแล้ว โอ้โห โคตรสูง เอาละครับ ตกมาที่ อ่า โอ้โห ห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน เอ้ยสวัสดีเดวิด รีบปลูกให้โตขึ้นแล้วก็ขึ้นมาหาข้าได้แล้ว จากเจ้าชายน้อยเหรอ ใครวะเนี่ย อ่า มีการให้ผลไม้นะครับ ตอนนี้ก็แม่ความสูงแค่หนึ่งกิโลทำไมหนึ่งกิโลมันเตี้ยจัง ในตอนนี้เราก็ได้แอปเปิลมาแล้ว เราต้องทำการขายแอปเปิลนะครับ เพื่อเอาตังค์ ดูสิ โอ้โห นี่ก็คือผลแอปเปิลที่เราทำการปลูกสินะ ขายไปเลย สามสิบ เหรียญอะไรแบบนี้ โอ้โห มีการแม่วิวัฒนาการนะครับ กลายเป็นผลไม้อื่นๆ โอเคครับผม นี่คืออะไรเอ่ย quest นะครับ เราสามารถ craft สิ่งต่างๆได้ เฮ้ย ตอนนี้แค่ความยาว สองกิโลเมตร สุดยอดจริงๆ เอาละถึงเวลา อุ๊ย ขาย banana แอปเปิลกดที่คน เฮ้ย ตอนนี้เราสามารถปลดล็อกนี่เลยครับผม อะไรเนี่ย watering ใช้แอปเปิลห้าผลกับกล้วย เออ เรียบร้อย พลังในการรดน้ำนี่มากขึ้น โอ้โห ดูสิครับตอนนี้ แม่ เฮ้ย โอ้ เราสามารถใช้ปั๊มได้แล้ว อ่า ปั๊มน้ำนะครับผมแหมความสูงตอนนี้ก็ สามกิโลเมตร ไหนดูสิ โอ้โห เจ้าตัวนี้นี่ เราต้องเก็บตังค์อีกนิดหนึ่งอ่า ระหว่างนี้ก็สำเร็จ quest เรียบร้อย ดูสิพวกมนุษย์ เอ้า อันนี้ยังไม่สามารถอัพได้ เอาละโอ้สี่กิโล อ่า จะเห็นว่าแม่ค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นต้นไม้วิเศษที่เติบโตอย่างว่องไว เอาละตอนนี้ปั๊มครับ อ่า สามร้อยนะครับผม เฮ้ยชึบ โอ้โห เป็นสองหัว แม่ตอนนี้นะครับ เราขอทำการขายแอปเปิล ขายกล้วยอะไรแบบนี้ไปก่อน ยิ่งโต ยิ่งให้ผลไม้ที่ดีขึ้น สำหรับด้านล่างตรงนี้นี่ครับยังไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม แม่ระหว่างนี้ก็รอคอยนะครับ ฮึบ เพิ่มอีกชั้นหนึ่ง นี่ หกกิโลเมตร เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ สบายๆ แม่ไม่ต้องกดอะไรมากมาย ดูสิ ภารกิจอัปเกรดต้นไม้ วิวัฒนาการผลไม้กันเหรอ ห้าร้อยเหรียญนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราต้องรีบขายพวกนี้ไปก่อน ขายแอปเปิล ขายกล้วย อ่า ครบ ห้าร้อยเรียบร้อย ดูสิ ปั๊บ เอ้ย โอ้โห วิวัฒนาการนะครับผม มีหน่องอกออกมา ทำให้เราสามารถเก็บผลไม้ได้เยอะขึ้น สุดยอดจริงๆ แม่เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็แบบนี้แหละเพื่อน แม่เจ็ดกิโลเมตรแล้วครับผมตอนนี้โคตรจะสูง เติบโตเร็วๆนะพวก อ่ ต้นไม้นี่โคตรสวยงามแหมแอปเปิลได้แล้วขาดกล้วยอีกไม่นาน แปดกิโลเมตรนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ไปทำการอัปเกรดกันเถอะนี่เลยครับผมเฮ้ยชึบสองหัวจากนั้นก็เฮ้ยด้านล่างสี่ร้อยห้าสิบนี่พลังปั๊มน้ำนะครับผมสามารถดูดน้ำได้ต้องเก็บแอปเปิลให้ครบสี่ร้อยห้าสิบก่อนโอ้โหไม่ต้องห่วงคราวนี้แอปเปิลได้เยอะแน่นอนเก้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตรแล้วครับผมเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเปิดหีบป๊าบได้เงินสุดยอดเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหต้นไม้นี้เหมาะกับการอยู่ของนกนั่นเหรอเฮ้ยคุณลุงนี่คืออะไรเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยเออฉันเป็นเจ้าของสวนสัตว์น่ะสวนสัตว์ของนกอ๋ออย่างนั้นเหรอถ้าเราเจอนกหายากนะครับเขาจะเอาเงินมาให้เราโอ้ได้เลยอ่าสำเร็จภารกิจนะครับผมเอาละปึ๊บปึ๊บนี่เจอกับคุณลุงโอ้โหอะไรเนี่ยเราสามารถซื้อนกกับคุณลุงได้กันเหรอหืมกี่ล้านวะเนี่ยโคตรโหดเฮ้ยถ่ายรูปได้ด้วยโอ้โหดูโฆษณานะครับเพื่อเก็บเงินนี่ก็มีเครื่องบินนะครับผมตอนนี้พลังปั๊มน้ำดูสินี่เรียบร้อยพลังเพิ่มขึ้นพ่นน้ำแบบรั่วๆสำหรับในตอนนี้นี่อ่า สามพัน เปิดอะไรเอ่ยพรึบโอ้โห เครื่องยิงอะไรวะเนี่ยเครื่องยิงน้ำของทหารกันเหรอใช้แอปเปิลเจ็ดร้อยแล้วก็องุ่นสี่ร้อยนะครับอืมแสดงว่าตอนนี้นี่เราต้องรีบอ่าอัปเกรดต้นไม้ก่อนเออัปเกรดยังไงเอ่ยอ๋อนี่ไงโอ้โหสองหมื่นเดี๋ยวก่อนแล้วกันมาอัปเกรดพวกมนุษย์ดีไหม double gun หมื่นหนึ่งโอเคครับเก็บตังค์ไปก่อนอ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงสิบสามกิโลเมตรอ่ารอคอยก่อนนะครับเฮ้ยผลอะไรวะเนี่ยผลปีศาจ Revolution Fruit ไหนลองดูหน่อยสิเอ้า กดเฮ้ยหนอนเอาละเฮ้ยโอ้โห แม่ค่อยๆกด เอ้า ไม่ต้องไปเอาให้ได้นะครับผมไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาดแม่ไปเลยเจ้าหนอนฮึบเออฮึบเอ้ยได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยอ้า ได้หรือยังเอ่ย เอ้ยอีกนิดเดียวงับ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 เอ้ยเกิดการแปลงร่างโอ้โหเป็นผีเสื้อครับผมอู้อะไรวะเนี่ยผงของผีเสื้อตัวนี้นี่ทำให้ต้นไม้เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นโอ้โหสุดยอดและนี่ก็คือผลของพลังอ่าผลปีศาจผีเสื้อนะครับผมตอนนี้ต้นไม้ของเราก็สูงถึงสิบหกกิโลเมตรแม่สุดยอดเฮ้ยอะไรเนี่ยอีกาครับผมทำร้ายเฉยเลยไอ้นี่เดี๋ยวเถอะโอเคนะครับตอนนี้ก็มาอัปเกรดมนุษย์กันเถอะนี่ double gun โอ้โหใช้กล้วยเก้าร้อยเลยเหรอแม่ค่อยๆสะสมขอแอปเปิลไปก่อน แอปเปิลนี่ได้โคตรเยอะเดี๋ยวเราต้องรีบทำการอัปเกรดนี่เลยครับผมกล่องเก็บของเฮ้ยอะไรเนี่ยนกสีฟ้า new bird เปิดเออเรียบร้อยครับผมเอ้ยเจอผลปีศาจอีกแล้วเอาละครับตอนนี้ขอให้กับลุงคนนี้ สามพัน ในสวนสัตว์ก็จะเห็นว่ามีนกบินอยู่นะครับเจ้านกสีฟ้าผลปีศาจอันนี้เราต้องเอาเจ้าหนอนมาเก็บอีกแล้วอึ๊บ โอ้ยได้อยู่ ได้เรื่อยๆอืมสมาธิต้องมีนะครับนั่นแหละงับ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 กลายร่างเป็นโอ้โหทำหน้าทำตาเอ้ย โอ้ยผีเสื้อสองตัวเอ้ยเจ้านกอีกแล้วให้เงินโอ้โหเริ่มเห็นก้อนเมฆแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยหลบไปเฮ้ยอะไรเนี่ยกดที่ก้อนเมฆนะครับผมเป็นการลดน้ำบวกพลังการเติบโตนะครับผมแอปเปิลได้เยอะเหลือเกินเราต้องรีบอัปเกรดนะครับผมสิบเก้ากิโลเมตรเรียบร้อยอัพกล่องก่อน ฮือเรียบร้อยต้องใช้โอ้โหสบายสบายเป็นไงเพิ่มอีก ห้าพัน เป็นกล่องแบบว่าสองกล่องนะครับผมคราวนี้ไม่มีปัญหา เอ้ยเจอนกอีกแล้วโอเคครับอัปเกรดนี่เลยครับผมปืนฉีดน้ำคู่ปราบพลังหกสิบอ่าดูสิครับผมเฮ้ยตอนนี้เราสามารถโอ้โหอัพต้นไม้ได้ สองหมื่น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะนี่พลังปืนคู่เป็นไงแล้วก็ไอ้ไอ้ตรงนี้นี่เอ่อองุ่นสี่ร้อยกับอันนี้เหรอยี่สิบกิโลเมตรเรียบร้อยครับผมเฮ้ยนกนกโอ้โหอย่าพลาดกล่องเออเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเอ้า ยู เอฟ โอ ปะโถเอ้ยสวัสดีนี่มันต้นไม้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยให้ต้นไม้ต้นนี้เติบโตขึ้นแต่นายต้องช่วยฉันเข้าใจไหมเอาอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวมันจะให้อ่าคล้ายๆกับ Vibranium Machine เฮ้ยอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดอืมเราต้องเอาอ่าไอหินทองทองนี่มาแลกกับมันอ่าอัปเกรดต้นไม้อือโอ้โหเป็นเขานี่รดน้ำรดน้ำเอาละครับเราใกล้จะอัปเกรดเจ้าปืนนี้ได้แล้วขาดองุ่นอีกนิดนึงรอคอยไปก่อนนะครับผมเฮ้ยนก เฮ้ยกล่องทองนี่ไงเอาไอ้นี่มาให้เนี่ยเราสามารถมาอัปเกรดกับเจ้าพวกนี้ได้นะครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็อัพปืนพ่นน้ำอันใหม่ดีกว่าอาจ้าโอ้โหพลังหกสิบ ยิงโคตรรัวปับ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  เติบโตโคตรไวคราวนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าเอามาลดน้ำเรื่อยๆโอ้โหยังขาดผลไม้อีกเยอะแยะหลายชนิดค่อยๆปลดล็อกกันนะครับพลังปั๊มน้ำดูสิโอ้โห ใช้ของเยอะจริงๆไม่ขดามือหรอกเป็นไงเครื่องสูบฉีดน้ำนะครับผมเกตลดอย่างว่องไวอ่าคราวนี้ก็ สองหมื่น อันนี้ก็ สองหมื่น เหมือนกันสำหรับมนุษย์นี่ เจ็ดหมื่น โอ้โห ดูสิด้านบนเจออีกา ไปอย่ามายุ่งได้นกอีกแล้วโอ้โหได้ตังค์โคตรเยอะเออเปิดกล่องเดี๋ยวเราจะต้องทะลุอวกาศให้ได้นะครับผมเอ้ยด้านบนนี่เห็นอะไรแวบๆไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรบอลลูนเหรอยังไม่ถึงโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมและถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ